สวัสดีครับผมวันนี้มาแบ่งปันข้อมูลที่น่าสนใจครับในเรื่องของการเช็คสิทธิ์ประกันสังคมที่เรียกว่าเงินชราภาพเลือกแบบไหนดีนะฮะระหว่างบำเหน็จกับบำนาญวันนี้มาอัปเดตกันอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับปัจจุบันนี้นะครับเพื่อเป็นทางเลือกให้กับหลายท่านที่ดำเนินการตัดสินใจแล้วก็ตรวจสอบสถานะของตัวเองในปัจจุบันนะครับ เงินชราภาพของประกันสังคมครับใครมีสิทธิ์ได้บ้างแล้วท่านจะเลือกแบบไหนระหว่างนะครับเงินบำเหน็จหรือเงินบำนาญนะครับขอรับได้อย่างไรใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้จบครบอยู่ที่คลิปนี้เลยนะยังไงมาลองตรวจสอบกันดูนะครับ คนทำงานส่วนใหญ่ครับคงคุ้นเคยนะในเรื่องของสิทธิประกันสังคมเพราะว่าเป็นสิ่งที่นะหลายท่านที่ทำงานอยู่ที่โรงงานเนี่ยก็คือเป็นระบบเงินเดือนทุกคนเนี่ยก็จะต้องมีการส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมใช่ไหมครับที่จะได้รับสิทธิ์นะประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ยโอ้โหนะเยอะเลยรวมไปถึงนะโดยเฉพาะในที่เราเกษียณนะครับผมก็จะมีส่วนหนึ่งนะตามแต่ว่าต้องดูก่อนว่าท่านเนี่ยนะครับผมตรงตามเงื่อนไขหรือไม่อย่างไรนะครับ เชื่อว่าบางคนเนี่ยนะครับมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยเกี่ยวกับเงินที่เราถูกหักไปนะถ้าจำได้ก็โอ้โห700กว่าบาท700กว่าบาทใช่ไหมนะฮะที่มีการส่งเงินสมทบไปนะครับทีนี้ในเรื่องของเกี่ยวกับการหักเนี่ย มันจะคุ้มค่าไหมกับที่จะได้รับเงินคืนใช่ไหมนะครับในเรื่องของประกันสังคมที่เราจะได้รับคืนในยามเกษียณเงินที่ว่านี้ที่เรียกว่าเงินชราภาพซึ่งก็มีอยู่ในหนึ่งหมวดสวัสดิการที่จะพึงได้รับนะครับผมนะซึ่งก็จะมาอัปเดตกันในวันนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับเงินชราภาพนะครับใครมีสิทธิ์บ้างอันนี้ต้องมาดูกันก่อนนะครับ เรามาดูระบุมาตราก่อนนะก็คือเป็นมาตรา33หรือมาตรา39นะฮะหรือมาตรา40ทีนี้ถ้าพูดถึงใครใช่ไหมนะก็แน่นอนก็คือผู้ประกันตนนะที่ยังมีชีวิตอยู่นะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับ บุตรหรือบุตรบุญธรรมที่ชอบด้วยกฎหมายนะฮะสามีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายบิดามารดาที่มีชีวิตอยู่บุคคลที่ผู้ประกันตนนะครับได้ทำหนังสือระบุชื่อไว้คือเราจะมีกรอกข้อมูลหนึ่งนะครับก็คือเป็นในเรื่องของสัดส่วนใช่ไหมที่เราจะมอบนะครับในเรื่องของเงินก้อนนี้ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยนะครับเสียชีวิตนะว่าให้ใครสัดส่วนเท่าไหร่ซึ่งเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลตรงนี้แหละว่าใครมีสิทธิ์ได้บ้างตรงนี้แหละนะครับ มาดูคุณสมบัติก่อนนะครับถ้าจะได้รับสิทธิ์เงินชราภาพนะครับถ้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา33หรือว่ามาตรา39ท่านจะต้องอายุ55ปีบริบูรณ์นะครับและก็อีกอันนึงบวกกับสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนหรือเสียชีวิตหรือสิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างเห็นไหมนะครับผมต้องมี2เงื่อนไขนี้ถึงจะคุณสมบัติครบถ้วน ตามสิ่งที่จะได้รับนะครับ ส่วนมาตรา 40 เนี่ยนะครับผมก็คืออายุ 60 ปีบริบูรณ์ แจ้งสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนหรือว่าเสียชีวิตเห็นไหมอันนี้คือเป็นลักษณะของมาตรา 40 เห็นไหมฮะอายุจะต่างกันเหลื่อมกันประมาณ 5 ปีนะครับมาตรา 33 39 ก็คือ 55 ปีบริบูรณ์ แต่ว่ามาตรา 40 เนี่ยนะครับก็คือ 60 ปีบริบูรณ์นะครับทีนี้ในเรื่องของประเภทนะครับสำหรับเงินชราภาพแล้วกันนะครับ ถ้านิยามให้เห็นภาพชัดๆคำว่าเงินบำเหน็จนะฮะก็คือเป็นบำเหน็จจ่ายครั้งเดียวเป็นก้อนเลยเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับจ่ายครั้งเดียวเป็นก้อนเลยอันนี้ชัดดี ส่วนนะครับในเรื่องของเงินชราภาพแบบบำนาญ ก็คือบำนาญเนี่ยก็คือการจ่ายรายเดือนเนี่ยนะครับไปจนตลอดชีวิตแหละจนกว่าท่านจะเสียชีวิตแหละนะครับผมนี่ก็คือลักษณะให้ท่านได้เข้าใจคำว่าเงินบำเหน็จกับเงินบำนาญนะครับสรุปให้เข้าใจคือบำเหน็จรับเป็นก้อนครั้งเดียวบำนาญรับเป็นรายเดือนไปตลอดชีวิตโอเคไหมส่วนได้เท่าไหร่ในเรื่องของแต่ละเดือนก็ไปดูกันอีกว่านะท่านมีการจ่ายระยะเวลาการส่งเงินสมทบอย่างไรนะครับผมรูปแบบนะครับมาดูกันนะครับทีนี้ท่านจะได้เข้าใจคำว่าบำเหน็จบำนาญเพิ่มเติมก็คืออย่างนี้นะครับสำหรับเงินแบบไหนในเรื่องของมาตรา 33 มาตรา 39 ก่อนนะครับถ้ารูปแบบในเรื่องของการรับบำเหน็จถูกไหมครับบำเหน็จก็คือจ่ายครั้งเดียวเนี่ย ท่านมีการส่งเงินหรือระยะเวลาในการส่งเงินสมทบน้อยกว่า 12 เดือนเห็นไหมชัดเจนนะซึ่งประโยชน์ก็จะเป็นจำนวนเงินสมทบเฉพาะส่วนของผู้ประกันตนอันนี้คือน้อยกว่า 12 เดือนก็คือไม่ถึง 1 ปีพูดง่ายๆแล้วก็ ถ้าระยะเวลาในการส่งเงินสมทบตั้งแต่ 12 เดือนคือ 1 ปีขึ้นไปนะแต่ว่าไม่ถึง 180 เดือนนะครับผมอันนี้ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ก็คือจำนวนเงินสมทบที่ผู้ประกันตนหรือว่านายจ้างสมทบ บวกกับผลประโยชน์ตอบแทนรายปีเห็นไหมฮะประมาณ 3.46% ของเงินสมทบอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรทราบเห็นไหมนะครับผมอันนี้เริ่มนะครับมีในส่วนของเงินของนายจ้างที่ส่งเงินสมทบแล้วก็ได้รับผลประโยชน์นะครับทีนี้ในรูปแบบนะครับเขาก็ระบุแค่ไม่เกินหรือว่าไม่ถึง180 เดือน 180 เดือนเนี่ยถ้าเราเอา ทำการนะครับผมนะหาร 12 ใช่ไหมก็ประมาณ 15 ปีนะครับก็ประมาณ 15 ปีนะถ้าเราส่งก็ลองเช็คดูนะครับถ้าไม่เกิน 15 ปีหรือว่าไม่ถึง 180 เดือนเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์แบบนี้ก็ยังอยู่ในนะครับในเรื่องของการได้รับเป็นเงินก้อนอยู่ดีนะครับผมก็คือเป็นแบบบำเหน็จนะครับทีนี้ หลายท่านก็อยากจะเช็คกันนิดนึงนะถ้ารูปแบบของบำนาญเนี่ยนะครับมันจะมีสิทธิ์แบบไหนถ้า180 เดือนพอดีสมมุตินะครับสมมุตินะฮะก็คือก็จะได้รับสิทธิประโยชน์นะซึ่งอันนี้เป็นในส่วนรูปแบบของบำนาญนะก็จะได้รับ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย เราก็จะต้องดูก่อนว่าไอ้60 เดือนสุดท้ายเนี่ยนะหรือเรียกว่า 5 ปีนะ5 ปีเนี่ยเฮ้ยเรามีเงินเดือนเนี่ยฮะเฉลี่ยเท่าไหร่ก็คือคำว่าเฉลี่ยก็คือเอามาเอเวอเรสนะครับเอามาเอเวอเรสกันแล้วก็นะฮะลองดูว่า 20% ของการนะครับเราเอเวอเรสของเห็บนะของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายเนี่ยมันก็ออกมาอยู่ว่าเท่าไหร่ถูกไหมครับผมอันนี้เดี๋ยวไปดูเป็นตัวอย่างกันนะครับ ในกรณีที่จะได้รับนะครับรูปแบบของบำนาญโดยระยะเวลาในการส่งเงินสมทบนะครับนะที่มีการจ่ายไปเกิน 180 เดือนนะอันนี้เกินนะแต่ถ้า 180 เดือนเป๊ะเลยก็จะเข้าหลักนะครับ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะก็จ่ายเป็นรายเดือนรายเดือนรายเดือนไปถูกไหมตั้งแต่อายุ 55 ปีนะปี 50 บวกทำเรื่องแล้วท่านก็ได้รับแต่ละเดือนละเดือนไปทีนี้ในหัวข้อนี้ก็คือเกิน 180 เดือนเกิน 15 ปีไปละท่านจะได้รับเพิ่มขึ้นอีก 1.5% ของการจ่ายเงินสมทบทุก 12 เดือน นะนี่ฮะนะครับผมคือกรณีนี้เนี่ยหลายท่านบอกว่าเฮ้ยเราเกษียณ 55 ปีก็จริงแต่ท่านเนี่ยไปขออะไรครับในรูปแบบของการส่งมาตรา 39 ต่ออีก นะครับผมท่านก็จะมีการที่จะได้รับนะครับเพิ่มเติม 1.5% ของการจ่ายเงินสมทบ 12 เดือนนะครับนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นะครับคำนวณให้ถ้าฐานการคำนวณเงินนะวงเล็บถ้ามาตรา 33 ก็จะไม่เกิน 15,000 บาทนะครับหรือถ้าเป็นในเรื่องของมาตรา 39 ก็จะไม่เกิน 4,800 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมนี่ข้อมูลก็คือทำนิตินะครับเป็น ข้อมูลอัปเดตให้ก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจนะครับรับเงินแบบไหนมาดูกันครับในรูปแบบของมาตรา 40 บ้างนะครับถ้ามาตรา 40 เนี่ยนะครับก็จะเป็นในรูปแบบก็คือบำเหน็จเลยบำเหน็จก็คือเป็นเงินก้อน จำนวนเงินสมทบนะครับสมมุติที่เราส่งคือ 100นะครับผมก็จะได้รับ50 บาทคูณกับจำนวนเดือนที่สมทบบวกผลประโยชน์ตอบแทนรายปีอันนี้คือมาตรา 40 นะรูปแบบของเงินก้อนก็คือบำเหน็จ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ300 บาทนะครับผม300 บาทก็คือ150 บาทคูณจำนวนเดือนที่ส่งเงินสมทบบวกผลประโยชน์ตอบแทนรายปี นะครับผมก็เป็นภาพประมาณนี้ถ้าเราดูหมายเหตุนะครับผลประโยชน์ตอบแทนรายปีเท่ากับ 2.18% ของเงินสมทบนะฮะนี่ก็เป็นข้อมูลผลประโยชน์ตอบแทนกรณีส่งเงินสมทบ300 บาทหากจ่ายเงินสมทบ180 เดือนขึ้นไปก็จะรับเงินเพิ่มเติมอีก 10,000 บาทนี่ก็บวกเพิ่มเติมไป นะครับจ่ายเงินสมทบเพิ่มเติมได้ไม่เกินเดือนละ 1,000 บาทนะครับนี่นะก็เป็นภาพสิ่งที่นะครับทำความเข้าใจกันในเรื่องของมาตรา 33 มาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 ในส่วนของนะครับเกี่ยวกับการยื่นขอรับเงินชราภาพบ้างนะครับท่านจะทำอย่างไรนะครับหรือต้องเตรียมเอกสารหลักฐานแบบไหนมาดูกันครับ กรณีผู้ประกันตนยื่นขอด้วยตนเองก่อนนะครับท่านจะต้องดำเนินการนะครับคือแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมนะครับที่ไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ประกันสังคมได้ที่เรียกว่าสปส 2-01 นะกรณีมาตรา 33 หรือมาตรา 39 ส่วนมาตรา 40 นะครับก็คือจะเป็นสปส 2-01 ทับนะม.40 นะนี่คือกรณีมาตรา 40 นะก็แยกกันนะแล้วก็จะมีสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์หน้าแรกที่มีชื่อและเลขบัญชีของผู้ประกันตนวงเล็บกรณีขอรับเงินนะครับทางธนาคาร 4 ครับเป็นบัตรประจำตัวประชาชนอันนี้ฉบับจริง ก็เตรียมนะครับไป 3 ส่วนนะครับผมก็คือเอกสารคำขอรับประโยชน์ทดแทนแยกกันนะแล้วก็สมุดบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์หน้าแรกและก็บัตรประจำตัวประชาชนครับนั่นคือเตรียมเอกสารทีนี้แล้วเราจะไปยื่นนะครับเพื่อขอรับเงินชราภาพได้ที่ไหนอย่างไรนะครับไปดูที่สถานที่ขอยื่นนะครับถ้าอยู่ในพื้นที่สำนักงานประกันสังคมนะครับมหานครพื้นที่1ถึง12หรือสำนักงานประกันสังคมจังหวัดหรือสาขาทั่วประเทศก็ไปเลยนะที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดที่ท่านอยู่นะครับหรือระบบการเบิกจ่ายเงินประโยชน์ทดแทนด้วยตนเองนะครับซึ่งก็เข้าไปนะครับ www นะครับ sso.go.th นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการนะครับเขาเรียกว่าเบิกจ่ายประโยชน์ทดแทนด้วยตนเองนะครับผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็สามารถทำได้ หรือลงทะเบียนพร้อมเพย์กับนะครับบัญชีเงินฝากธนาคารไว้นะครับอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันก็เป็นข้อมูลนำมาอัปเดตแบ่งปันนะว่าท่านจะเตรียมอย่างไรไปยื่นที่สถานที่ไหนนะครับและที่สำคัญในเรื่องของมาตรา 33 มาตรา 39 ผมจะได้รับเงินนะครับแบบไหนมาตรา 40 จะได้รับเงินแบบไหนก็เป็นภาพขยายความประมาณนี้เราก็ลองดูของเราเองนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไรภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมนำมาพูดคุยอัปเดตแบ่งปันก็เป็นสิ่งที่ประโยชน์เนาะให้กับทุกท่านได้รับทราบแล้วก็เรียนรู้กันนะครับในส่วนของนะสมาชิกทุกท่านขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ